อาณาจักรสี่ร้อยไร่ของแอน สิเรียมค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเธอคนนี้นั้นนะคะ เปิดใจให้ได้ชมครั้งแรกค่ะ ต้องบอกว่านี่คือบ้านหรือคฤหาสน์กันแน่อลังการมากๆเลยทีเดียวแล้วค่ะ สนามบ้านที่ปลูกอยู่อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ พื้นที่นั้นกว้างขวางมากๆ มีพื้นที่ทั้งเป็นสระว่ายน้ำ สนามเทนนิส ฟิตเนส และบ้านหลายต่อหลายหลังตั้งรวมกัน พร้อมตกแต่งสไตล์รีสอร์ท ท่ามกลางความร่มรื่น ต้นไม้ใหญ่ปลูกไว้เต็มที่ แอนเผยว่าบ้านหลังนี้ คือที่บ้านเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกันเอง และก็มีเปิดให้เช่าด้วย ส่วนตัวบ้านที่พักของแอน แยกออกมาต่างหากอีกหลังนึง มีห้องทำงานสไตล์เรียบๆ เน้นเฟอร์นิเจอร์ไม้ ตกแต่งเรียบง่ายหรูหรา ห้องพักรีสอร์ทระดับ ห้า ดาว นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สวนในรีสอร์ทให้ได้ชมกันด้วย ซึ่งสามีอย่างคุณจัสติน สามีเศรษฐีชาวอังกฤษเป็นคนเจ้าระเบียบ น่ารัก ทำที่นอนเองตั้งแต่อยู่อังกฤษ เก็บที่นอนเป๊ะ เราเองทำเตียงไม่ตึง เขาก็ต้องสอน จนแม่บ้านที่อยู่เนี่ย ยังบอกว่าไม่เคยเห็นใครทำที่นอนได้ดีเท่ากับเขาเลย นี่คนมองว่าเราแต่งงานถึงสามครั้งขาดความรักไม่ได้ คนทุกคนเนี่ยไม่มีใครไม่อยากจะมีความรัก เพราะความรักมันแตกต่างกันออกไป เราเนี่ยรักลูก อีกอย่างรักสามีด้วย รักแฟนก็อีกอย่างหนึ่ง แอนแต่งงานครั้งที่หนึ่งเราจบด้วยดี เรามีลูก คนที่สองไม่ประสบความสำเร็จ เพราะใช้เวลาศึกษาดูใจกันน้อย ส่วนคนที่สามหลังจากนี้คงไม่มีแล้ว อายุก็เข้าเลขห้าแล้ว เอาจริงๆแอนก็ไม่อยากจดทะเบียนสมรสเป็นเรื่องเป็นราว สามีบอกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเขา เพราะเขาเองก็ยังไม่เคยแต่งงานมาก่อน ตอนนี้แต่งงานกันมาสี่ปีกว่าแล้ว การแต่งงานครั้งที่สามตัวเราคิดว่าคือความรักครั้งสุดท้าย ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะพาทุกท่านไปชมภาพบ้านของเธอ ซึ่งต้องบอกว่ากว้างขวางจริงๆค่ะ เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ